เสียเอา30,000เลยใช่ไหมครับถ้างั้นน่ะกูต้องเอาหมดเลยใช่ไหมหมดเลยโอเคเหมือนกล่องก่อนเลยเหมือนกล่อง TY ก่อนอ่ะมันมีกล่อง900เลยเหรอเดี๋ยวเอา900มันแพงสุด300กูได้303อัน เฮ้ยแปลว่าคลิกเดียวเมื่อกี้เราได้1กล่องเลยไอ้สัตว์150กล่องเราได้1กล่องเลย600เฮ้ยกูยาวเลยงั้นน่ะกูว่าเสียยิ้มละเดี๋ยวดูข้างในก่อน อ่ะอุ้ย1,200เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยกูว่าได้มากกว่า3กล่องเพื่อน30,000น่ะ เท่าไหร่1,200เอาละมึงเอาละมึง 4,900 กล่อง 1,200 คือออก304 4ครั้งนะมึงต่อ1คลิกอ่ะ อันนี้เท่าไหร่1,200เอา แม่ง 6,000 กว่า กูได้ต่ำๆ6กล่องแล้วตอนเนี้ยพ่วง 36,000 กล่อง ออกอีกไหม600ก็ถือว่าดี เท่าไหร่300โอเคออก300ก็ยังออกอยู่กุญแจบั๊กนั่นน่ะดิเท่าไหร่300แล้ว900เพื่อนยังมาอยู่ได้ทั้งหมด 10,000 กุญแจ100กล่องเอ้ย100กล่องเฮีย10กล่อง 11,000 ดอก เฮียอะไรวะเนี่ยขอดูใบแรกก่อนแล้วกันมีเศษ1อันมี11กล่องใช่ไหมขอหนึ่งดูใบหนึ่งก่อนโอเค เฮ้ยมาแล้ว โอ้ย40,000ไม่เอาเฮ้ย เฮ้ยเค top 20 top 20 top เอ้ย 43,000 โอเคได้ครบทุกใบได้ครบทุกใบ25ฮีโร่ได้4 40,000ได้4บัลลงดอร์ top พีเซ่110ล้านล้านขึ้นได้1แล้วก็ลุ้นไอคอน10ล้านล้านขึ้น top พีเซ่ได้1 33,000ได้ M มาแล้ว160ล้านล้าน ได้ M 4ใบเติมแล้วโอเคครับ เดี๋ยวเอาพอดีใช่ไหม โอเคอันนี้ได้5ใบแล้วนะเนี่ยมึงมาแค่ใบเดียวพอ 25% มึงอะ โอเคบัลลงดออะไรก็ได้อะ โอเคอุ้ย6ใบเอามาอีกสัก7ไป โอเค M มีใบเดียว โอเคได้ M ได้ M ไปอีก40ล้านล้านนะครับเพื่อน40ล้านล้านคูณ2ยังไม่มาครับไม่น่าเกิน 2-3 วันนี้ครับไอคอน GRU CU น่าจะเป็นการที่ drop ที่สุดเพราะว่าไม่มีบัลลงดอหรือเปล่า เฉยโอ้โหปี ไอคอนน่าจะลั่นสุด CU ใครวะ ดักยิดดักลิด30ล้าน มันการันตี10ล้านล้านไอคอน กุลลิตไอคอนอาร์ไนอะไรเงี้ยไอคอน บราซิลอังกฤษเบคแฮมกลางลุก อังกฤษเจิดแรมบ่ โอเค เจอแรงมัน CM ป่ะต่ำกว่า40เงินคุ้มกว่าใช่ นอกได้ใช่เหรอตัวนี้นะนอกได้ใช่ถ้าได้ต่ำกว่า40ล้านล้านคือเกลือเพราะว่าเงินเรามันมีแพ็คเงินนี่หว่าใช่ใช่ต่ำกว่า40ล้านล้านคือเกลือขอลองใบหนึ่งก่อนเลยมันเยอะว่ะมันคือการ์ดออนะครับเพื่อน25ฮีโร่อันนี้คือการ์ดออเวฟคันหนึ่งเลยใช่ เบลเยียมปีกซ้ายสิไอสัตว์ การเนี้ยที่เขาต้องหาเบลเยียมปีกซ้ายเฮ้ย เบลเยียมเบลเยียม คือผมไม่รู้จักใครเลยอ่ะโอ้โหโอ้
กุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว
ฮะ โอ้ โอเค ไม่น่าละแจกกุญแจเยอะเดี๋ยวอย่าพึ่ง เบลเยียม เฮ้ยบักอันนั้น ใช่ปะบักมาลิดปะ
This is how we fucking party.
เฮีย โอเค ตัวนี้โคตรโกงเลยขวาบอดก็จริงอะเซ โลเบโตและแล เบลเยียมปีกซ้าย โอ้โหอิตาลีเซนเตอร์แบ็กไม่รู้เลย ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย130โอ้โห139ล้านล้านไม่ได้บักนอกูก็ดีใจแล้วตอนเนี้ย คืออาซามันแพงสุดลองลงมาเป็นไมคอนนะเพื่อนขอดูกูติไม่เอาดิเบลเยียมเบลเยียมเบลเบลเบลโอ้เนเธอร์เฮ้ย
Forgive me for my wrongs, I have just begun.
ใช่ปะ โอเคโอเค โอเค โอเค ไม่เห็น 5M กูก็ดีแล้ว ไอสัตว์กูเปิดละเงินล้วน4อันโอเคงั้นรู้แล้วกันว่าใครปรับเรทให้ใคร ไปต่อเลยครับ ไปต่อไอ้เหี้ยหน้าม้าจริงว่ะรอบนี้ถ้าอาซามาถือว่าหน้าม้าสำเร็จนะเบลเยียมโอ้โห ดีดีเย่ไม่มีใครอ่ะ <laughs> ไม่มีดีดีใครอ่ะ ผมก็เปิดได้มันอยู่ในกิจอ่ะถ้าบัลลงดอออกนะขั้นต่ำต้องได้40ล้านล้านนะครับถือว่าจะไม่เกลือเพราะว่ามันมีเงินไม่งั้นเงินคือดีนะ
Okay.
ขั้นต่ำการนี้คือ10ล้านล้าน โอ้โห โปรตุเกสได้ไหมล่ะ บุตเกต331ป่ะ โอ้โห 30M มันมีอยู่ผู้หนึ่ง <laughs> ที่สามารถปราบในหอยสิงใด เข้าฟูหลายตัวเลยนะโดก็ได้นะโดก็อยู่มาดริดนะเฮ้ย7 6 5 4 3 2 1โอ้โห มันมีหลายตัวอยู่นะเนี่ยไลกาดไลกาดก็60-70M นะเว้ย กูรีดข่าวว่าวะกูรีดมันแทนไม่ใช่หรอครับบอดูส่งบอลดิ โอ้โห128ไอ้สัตว์กูเปิดเลยแล้ว45 ล้านล้าน เชี่ยปาดว่ะอันนี้คือกดแล้วนะเฮ้ยนิ้วนางว่ะนิ้วนางข้างขวา ถ้าเบลเยียมแล้วเป็นปีกซ้ายนะมึง ฮะ ใครวะ
อุ้ยแบบอันนี้คือดีเหรอ
หนักกว่ากูทุกใบเลยเนี่ย โอ้โหตัวต่ำสุดอะ โอ้ ดีดีเย่ มงมากกว่าฟ้าจริงครับเพื่อนใครก่อนนะมี2ใบสุดท้ายเนี่ยเธอชนะเธอจะเลือกว่าเธอจะเปิดก่อนหรือให้เขาเปิดก่อน
เขาให้เธอเปิดก่อน
อ่ะได้
มามาเลี้ยงตาบัก
อ่ะได้ชนะเลี้ยงตาบักแก้วละ20พอค่าแก้วไงน้ำไปซื้อเอง เฮ้ยมันลงโด เยอรมันเยอรมัน โอ้ อะไรนะเมื่อกี้ใครชนะ500ใครชนะ500โอเค อ่ะได้ชนะเลี้ยงตาบักชนะเลี้ยงตาบักอะไรนะเมื่อกี้ใครชนะ500
อี
มา ดีกว่า25ฮีโร่จริง
นิ้วนางข้างซ้าย
แพงกว่ากูไม่ถีบเลย50 ล้านล้านอ่ะ อุ้ยจียูหรอ เย็นล้าน30นี่ขนาดนิ้วนางข้างซ้ายนะเนี่ย ยังได้แค่นั้นเหรอ กูแค่นิ้วปกติกูไม่ต้องข้างไหนกูก็ได้ละถ้า600ขึ้นหรือ900ขึ้นผมจะขอบพระคุณมากนะครับกรณ กาลินา FC Online FIFA Online 4เมื่อวาน 1,200 ออกรัวๆนะไอสัตว์เมื่อวานอะ ไอเชี่ย พี่กูว่าไม่ใช่แล้ว <laughs> หนึ่งรอบต่ำๆมา600 300ออกน้อยมากเมื่อวานอะ โอ้โหไม่ออกเลยกูว่าชัดแล้ว เฮ้ย600มารอบท้าย50กล่องสุดท้ายให้กู600 7กับ6โอเคพี่อย่าเพิ่มเลย โอ้
I'm okay.
ไอ้เหี้ย
I'm fine. 괜찮아.
เฮ้ย
괜찮 아.
มึงจะไม่ให้กูลุ้นการ์ดเลยเหรอไอ้สัตว์ เนี่ยมีการ์ดให้เราต้องเลือกตั้งโอกาสออก25 25 25 25เรามีโอกาส 75% ที่จะไม่ได้เงินถ้ากูได้25นี้มันก็จะเหี้ยเกินไปล่ะครับ ทีมงาน
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
กูอัดคลิปได้5 นาทีกูยังไม่ได้เปิดการ์ดเลยเนี่ยกูตัดเสร็จเหลือประมาณนาทีเดียวเจมปรับแล้วกูก็จะทำให้เลทมันพังอ่ะ1,200กล่อง7กับกล่อง6เหมือนเดิมอ่ะพี่ซ้ำรอยงอมก็คืองอมครับ 20,000 ก็คือ 20,000 เอ้ย20 ล้านล้านคือ20 ล้านล้านโอเคกูอยากได้40 ล้านล้านมึงเอามาให้กูดิเหมือนเมื่อกี้ มาดิ อย่าเพิ่งดีใจเฮียการนี้ไม่ได้ดีเลยเนี่ย
หิวอ่ะกินอะไรดี
ป๋าออกไปก่อน
อะไรอ่ะ
ออกไปก่อนเราจะเปิดการ์ดกันโชคดีแล้วกันไปเลย เราดูประเทศไม่ได้ดูประเทศคือรู้เลย เฮ้ย ไม่ลุ้นอาซาผิวสีอะไรนะ แทนแทนไหมมันไม่ได้ขาวไม่ได้ดำปะเอเดนอะ แทนแทนเหลืองเหลือง แทน แทนแทนโพ่มันก็แทน ใช่มันแทนสีขาวไปเลยมันดำเลยไอ้สัตว์ กูไม่ได้ลุ้นเลย แล้วกูเห็นปุ๊บกูดึงลงมาอย่างไวเมื่อกี้137ฟ้าเข้ามาฟ้าไปทุบมะพร้าวแล้วพี่ผมได้ยินเสียงทุบอยู่หลังบ้านอ่ะ กดเปิดเลย ช่วย เฮ้ยบาลงดอ ฝรั่งเศสอองลี โอ้วะใครวะ80 ล้านหล่อ
น้องลีเหรอ อะไร
เมียเปิดดีกว่า บอกไปไอ้วงผมขออยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ฟ้ามา stream
ไหนไล่หนูไง
ใช่ พี่มอนไล่ฟ้าก่อนนะ
มันไม่ไล่หนูหนูอ่านเห็นนะตะกี้พี่เป็นคนไล่คนแรกเลย
ฟ้าออกไปก่อนไป
เออ
ไม่รู้จะได้กุญแจลั่นเหมือนเฮียหรือเปล่าแต่ไม่รู้กูเอาหมดเท่าที่มี ใส่หมดตูด งั้นผมก็ต้องได้1,200เหมือนกัน ใช่ไหม300หรือว่าแม่งล็อกไอดีกูรู้ว่ากูต้องเปลี่ยนชื่อปะวะ กูต้องเปลี่ยนชื่อปะเนี่ย6 900มาดิ จิกกี้จุกูอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เงิน <laughs> กูเปิดเลย